นะคะ record สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้เข้ามานะคะ ไม่ได้ฝึกการทำภาพสามมิติกับเพื่อนๆนะคะ ไปย้อนดูคลิปของสัปดาห์ที่แล้วเราก็ฝึกทำด้วยนะ เพราะว่ามีออกข้อสอบด้วยนะคะ ในเรื่องของงานสามมิติไปย้อนดูได้เลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ซึ่งต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนั่นแหละ แสดงแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคเดี๋ยว
ครูคะอันนี้ที่ไหนคะ
ปราสาทนะคะ ราชวังนะคะ วันนี้ วันนี้อยู่ที่ปราสาทราชวัง โอเค
ราชวังของใครคะ
ของคุณครูนี่แหละค่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
คุณครู
โอเคค่ะเอามามา วันนี้นะคะเราจะมาขึ้นเรื่องการสร้างสรรค์งานกระดาษ โอเค การสร้างสรรค์งาน
คุณครูคะ
ในวันนี้คืออ่าอยากจะให้นักเรียนมีความรู้แล้วก็มีทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุอุปกรณ์ เพื่อสร้างงานสามมิติได้นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรียนเอ่อสร้างงานสามมิติจากการวาดแต่สัปดาห์นี้จะสร้างจากกระดาษนะคะอ่าจะสร้างจากกระดาษก่อนอื่น ให้นักเรียนคุณครูถามก่อนว่าการสร้างงานจากกระดาษมันคืออะไรนักเรียนเข้าใจหรือยังนักเรียนคิดว่ามันคืออะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
การสร้างสรรค์งานจากกระดาษนักเรียนคิดว่ามันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นยังไง
ก็บอกว่าพับกระดาษค่ะพับกระดาษพับ
คุณครูได้ยินหนูไหม
อืม
กระดาษค่ะพับกระดาษ
ครูได้ยินหนูไหม
ถูกต้องค่ะถูกต้องถูกต้อง
พับกระดาษออริกามิ
อ่ะถูกต้องค่ะ
หนูว่าออริกามิค่ะ
อ่ะถูกต้องถูกต้องอ่ะเฉลยเลยนะคะการสร้างสรรค์งานกระดาษก็คือการนำเอากระดาษนั่นเองกระดาษต่างๆนะคะมาสร้างสรรค์เป็นรูปต่างๆอ่ะโดยวิธีการขยำบ้างแหละเชื่อมต่อติดกาวบ้างแหละตัดกระดาษพับกระดาษบ้างแหละนะคะให้มันเกิดเป็นรูปร่างต่างๆขึ้นมาตามจินตนาการของเราตามความคิดสร้างสรรค์ของเรานะคะอย่างเช่นภาพที่หนึ่งภาพที่หนึ่งเป็นภาพบ้านแล้วก็บ้านบนต้นไม้อ่าเป็นภาพบ้านบนต้นไม้อันนี้วิธีการนี้ใช้การตัดแปะเชื่อมต่อติดกาวอ่าตัดเชื่อมต่อติดกาวนะคะวิธีที่หนึ่งส่วนวิธีที่สองก็เหมือนกันตัดแปะเชื่อมต่อติดกาวให้มันนูนออกมาทั้งสามอย่างนี่คือนูนออกมาหมดเลยนะคะส่วนวิธีการสุดท้ายใช้การพับวิธีการพับนะคะไม้ยูนิคอร์นใช้การพับกระดาษอ่ะทุกอย่างสามอย่างนี้ล้วนแล้วแต่ใช้การพับกระดาษหมดเลยนะคะอ่ะแล้วมันก็เป็นรูปร่างสามมิติขึ้นมาอ่ะวันนี้คุณครูให้ทายว่าคุณครูจะพาทำอะไร
ออริกามิ
เนี่ย
เหงาเหรอคะ
ขยำหรือว่าพับอ่ะให้ทายก่อน อะไรที่
หนูว่าขยำนะ
ครับครับครับ
หนูว่าพับค่ะ
อะไรที่ง่ายที่สุดอ่ะ
พับ พับ
ขยำค่ะ ขยำขยำค่ะขยำขยำขยำ
ขยำค่ะ ขยำขยำขยำ
ขยำเป็นเดี๋ยว
ขยำ
อ่ะ จริงๆแล้วในบทเรียน
คุณครูคะ
คะ จริงๆแล้วในบทเรียนของเรานะคะเขาให้เราขยำ
จะรู้ว่า
แต่ว่า จริงคุณครูไม่พาขยำหรอกวันเนี้ยเพราะอะไร เพราะว่ามัน แล้วหนูขยำไม่พอนะหนูต้องติดกาวนะมือมือหนูจะต้องเลอะเทอะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลอะมาก
คุณครูหนูลืมเอาสมุดมา
ให้หนู ขยำหนูออกจากห้องนอนดีกว่า
ยัง ยังไม่ถูกคิดว่าคุณครูจะพาทำอะไรอ่ะให้ทาย
ครับครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
วันนี้จะพาทำง่ายที่สุดแล้วก็เลอะน้อยที่สุดก็คือการพับ ดูนะถ้าเราจะขยำมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ถ้าเราจะมาขยำนะเนี่ยมัน
ไหนคะ
ขยำขยำแล้วก็ติดกาวขยำเยอะๆแล้วก็ติดกาวนะคะกว่าจะมาเป็นแบบเนี้ย กว่าจะมาเป็นแบบเนี้ยต้องใช้เวลานานมากฉะนั้นเรียนไม่จบแน่ๆวันนี้ก็เลยคุณครูก็เลยเอาวิธีการ พับแทนง่ายสุดแล้วนะคะ แล้วเร็วด้วย มาลองดูว่าจะรวดเร็วจริงไหมนะคะอ่ะโอเควันนี้เดี๋ยวจะพาพับกระดาษเพราะว่าการพับกระดาษเป็นอีกงานหนึ่งที่เป็นงานสามมิติเหมือนกันนะคะโดยเราจะเลือกใช้กระดาษที่มันไม่หนาจนเกินไปมาพับเป็นรูปต่างๆซึ่งขั้นตอนการพับมันก็มีแค่สี่อย่างหนึ่ง ออกแบบภาพที่เราต้องการพับสองเลือกกระดาษที่เหมาะสมสามพับกระดาษตามขั้นตอนและสี่ เอาสีนะคะเมจิกก็ได้วันนี้เมจิกก็ได้วันนี้ใช้เมจิกก็ได้นะคะมาตกแต่งให้สวยงามแค่นี้เลย นะคะ
ผมไม่มีสีเมจิกหนูไม่ได้เอาสมุดมา
ครูคะหนูขอคุณครู
เอ้ยวันนี้ไม่ได้ใช้สมุดค่ะวันนี้ไม่ได้ใช้สมุด ตัวอย่างการพับกระดาษอันนี้สำหรับคนที่เขาพับแบบขั้นเทพแล้วนะคะคนที่ขั้นเทพแล้วเขาจะพับได้แบบนี้อย่างเช่นม้ายูนิคอร์นอ่าก็อดซิลล่าอย่างเงี้ยนะคะถามว่าเราพับได้ไหมเราก็พับได้แต่เราต้อง
รู้จักด้วยเหรอ
เราต้องใช้เวลาฝึกฝนนานมากกว่าจะได้ขนาดนี้เพราะลองทดลองแล้วคุณครูพานักเรียนพับกระต่ายแต่ไม่ไม่เกิดผลสำเร็จเลยเพราะว่าทำยังไงก็ไม่เป็นกระต่ายนะคะใช้เวลานานมากกว่านั้นก็เลยเปลี่ยนพับอะไรที่มันง่ายกว่านะคะอ่ะอย่างเช่นสิงโตหรือช้างก็พับยากเหมือนกัน อ่ะ อันนี้คืออะไรคะดากอน ไม่ใช่ดากอนบอล ดากอนอะไรนะ
กรมังกร
มังกรมังกรแล้วก็
มังกรค่ะมังกรอุ้ยหงสวยอ่ะ
หงส์ มังกรใช่ค่ะ
ผม
หงสวยอะค่ะ
มังกร ทำยาก
ผมดูแล้วน่าจะเป็นมังกรไฟนะครับ
หงส์ก็ ทำยากทำยากมากนะคะทำยากอันนี้อะไรคะ
วิ น่ารักอ่ะ
นกยูง
คิว
นกยูงด้าน ขวามือ
ลงสวยอ่ะ
ขวามือนักเรียนเนี่ยใช้กระดาษเยอะมาก
โอ้โหต้องขั้นเทพ
ว่าเนี้ยสวยอะค่ะ
มาก
ใช่ไหมเนี่ย
ว่าตรงเนี้ย
ไม่เสร็จง่ายนะคะอันนี้คือไม่เสร็จง่ายไม่เสร็จง่าย
สวย หนูว่ารูปนี้น่ารัก
ขั้นเทพขนาดไหน
วัสดุอุปกรณ์ในวันนี้นะคะที่เราจะใช้คือกระดาษหนึ่งแผ่นกับกรรไกรนะคะ อ่ะกระดาษอะไรก็ได้
กระดาษค่ะ
นักเรียนเตรียม
หนูมีทั้งกระดาษสีทั้งกระดาษธรรมดา
นะคะ
เยอะแต่ว่า
ค่ะแต่ไม่มี
เอสี่ ก็ได้เอ่อกระดาษรีไซเคิลก็ได้หนึ่งแผ่นกับกรรไกรนะคะ แค่นี้อ่ะอุปกรณ์มีแค่นี้
เอาแล้วค่ะหนูดึงมาเมื่อ
อุ้ยลืมอุปกรณ์ตกแต่งด้วย
ยังไม่พอ
อุปกรณ์ตกแต่งด้วย
เพิ่งดึงมาเมื่อกี้ค่ะ
คุณครูใช้สีเมจิกในการตกแต่งนะคะเพื่อให้มันสวยงาม
คุณ
วันนี้คุณครูใช้เป็นสีเมจิกหรือหรือใช้สีไม้ตกแต่งก็ได้นะคะเมื่อ
หนูไม่มี กรรไกร ใช้สีไม้
แล้วเราจะทำการตกแต่ง เราพับเสร็จแล้วเราถึงจะตกแต่ง
เราจะทำอะไรคะหนูสงสัย
พับค่ะพับ พับ โอเค กิจกรรมวันนี้นะคะกิจกรรมฝึกฝนในวันนี้คือให้นักเรียนทดลอง อ่าทดลองสร้างสรรค์งานจากกระดาษหนึ่งผลงานเนาะโดยใช้กระดาษอะไรก็ได้รีไซเคิลก็ได้ เอ สี่ ก็ได้กระดาษสีก็ได้
เอาหนูใช้กระดาษเอ สี่
อ่า ใช่ อ่ะ วันนี้นะคะมือใหม่อาจจะเป็นเหมือนซ้ายมือนะคะไม่ต้องตกใจมือใหม่อาจจะเป็นแบบนี้ผลงานที่ออกมาส่วนใครที่ขั้นเทพแล้วเลเวลหนึ่งร้อยแล้วเขาจะพับได้เป็นแบบนี้ นะคะไม่ต้องตกใจนะคะเราอยู่เลเวลหนึ่งวันนี้ เราอยู่เลเวลหนึ่งอาจจะไม่ค่อยสวยหรืออะไรเงี้ยเราต้องภูมิใจนะคะโอเควันนี้โจทย์ของเราก็คือ ให้พับพี่เสืออ่ะพับหน้าพี่เสือ
เข้าสู่หนึ่งร้อยวันในการพับกระดาษ
คะหนูไม่มีกระดาษ
โอเค ถ้านักเรียนคิดว่าพับกระดาษมันง่ายวันนี้เริ่มต้นจากการพับหน้าพี่เสือก่อนลองดูว่าง่ายหรือเปล่าง่ายจริงหรือเปล่านะคะ อ่ะมา
เสือสีครูคะหนูไม่มีกรรไกร
ครู ครับถ้าการพับเครื่องบินเนี่ย พวกผู้ชายได้แน่นอน
ไม่มันง่ายเกินถ้าสมมุติว่าคุณครูบอกว่านักเรียนพับจรวดโอ้ยง่ายมากนักเรียนพับเรือก็ง่ายเกินไปนะคะวันนี้พับหน้าพี่เสือแล้วกันนะคะ มา พับ
ครูคะ
ตกแต่งด้วย
ครูคะ
ให้นักเรียนครับ ให้นักเรียนดูขั้นตอนการพับด้านซ้ายมือมีทั้งหมดสิบขั้นตอนถ้าพร้อมแล้ว
เอ่อ
ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมหรือยังคะ
ครูหนูยังไม่พร้อม
อ้าว
หนูไม่มีกรรไกร
อ่ะโอเค
กระดาษสีส้มค่ะเพิ่งมาเมื่อกี้ค่ะ
โอเค โอเคเยี่ยมมากค่ะสีส้มก็สวย พร้อมยัง
ค่ะ
พร้อมแล้วนะอ่ามาขั้นตอนที่หนึ่งเอากระดาษขึ้นมานะคะ เราจะต้องทำกระดาษให้มันเป็น เราจะต้องทำกระดาษ
หนูไม่มี
ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน
กรรไกร
ขั้นตอน
ที่มันเป็นสี่เหลี่ยม
เหมือนเอง
ถ้าหนูไม่มี
หนูไม่มีกรรไกรอ่ะ
ถ้าหนูไม่มีกรรไกรใช้ไม้บรรทัดตัดแทนนะคะ อีกหนึ่งวิธีที่ไม่มีไม้บรรทัดคือ รีด รีดเยอะๆ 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 แล้วค่อยๆ ค่อยๆ แบบ ดึงออกได้เหมือนกัน มันมีสองวิธี อ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือทำให้กระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้าของเราเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่ะทำเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งทำแบบนี้ค่ะ เอาหยิบปลายตรงนี้นะคะ อ่ะลงมา
สี่เหลี่ยมจัตุรัสผมเสร็จแล้วนะครับ
ได้ยัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สี่เหลี่ยมจัตุรัสเรียบร้อยแล้วครับ
อาศัยการรีดด้านล่างมันจะไม่ มันจะไม่ตรงนะคะ อ่ะทุกคนได้แบบนี้หรือยัง อ่ะเมื่อกี้
ยังค่ะยังค่ะสักครู่ค่ะ
ผมตัดแล้วครับ
หนู
ผมตัดแล้ว
อ่ะเยี่ยมมากครับทีม อ่ะแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ
ไม่ใช่ทีมค่ะเฟิร์สค่ะเมื่อกี้หนู
ส่วนเกินที่มันมาให้เอากรรไกรตัดทออัดตัดทิ้งเลย
แต่ผมอ่ะเสร็จแล้ว
ตัดทิ้งเลยนะ ตัดทิ้งเลย ที่เกินมานะคะ ตัดทิ้งเลย ตัดเลยนะคะ ตัดเลย ตัดออกไปเลย แชปอ่าตัดออกเลยนะคะ ตัดทิ้งไปเลยนะ ไม่เห็น ทิ้งไปเลยให้เหลือแค่นี้ อ่ะทีนี้มันจะกลายเป็นขั้นตอนที่สองทีเนี้ยจะให้เป็นสามเหลี่ยมเหมือนผ้าเช็ดหน้านะคะ เหมือนผ้าเช็ดหน้าไม่ใช่ อ่ะ ได้ยังสามเหลี่ยม
แม่ครูแป๊บนึง
ยังค่ะ
อ้าว
แป๊บหนึ่งคร
เรียบร้อยคูรับ
อ้าวตัดสิลูก อ่ะตัดเป็นสามเหลี่ยมอ่ะได้สามเหลี่ยมคือขั้นตอนที่สองแล้วนะสสามเหลี่ยมแบบนี้ อ่า เป็นขั้นตอนที่สองแล้วนะคะ อ่าแล้วคุณครูทำเป็นหมวก ตัดเสร็จหรือยังลูก
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
โอเค มา
ยังไม่เสร็จค่ะ
ยังไม่เสร็จ
โอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้วะ
มีสิบขั้นตอนอันนี้ง่ายสุดๆแล้วนะ ง่ายสุดๆแล้ว อ่ะ
ง่ายสุด
ที่สาม มา
ยาก
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
อ่าไป
พิมพ์พับ
โอเค
เลย
เสร็จแล้วครับ
ครับ
ผู้ดีนี่ผมพับมั่วๆใช่ไหมถูกเลย
ขั้นตอนที่สาม จับตรงกลางค่ะ จับตรงกลาง ดูซิว่าตรงนี้มันกลางไหม กลางๆนะคะ แบ่งครึ่ง โอเค หักลงมาเลยค่ะ หักลงมา หัก
ครูค่ะพับให้เป็นแบบนี้เหรอคะ
ตอนนี้อยู่ที่ขั้นตอนนี้อ่ะปันปันปันทำเหมือนคุณครูลูกทำเหมือนคุณครูจับให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้
หรือพับขึ้นอีก
เสร็จแล้วครับ
จับให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ
คุณครูคะเอาเป็นแบบนี้หรือแบบนี้
อ่า
เอาแบบนี้ไหม
แบบนี้ค่ะแบบนี้แบบนี้ค่ะปันปันอยู่อย่างนี้นะ
พับลงมาใช่ไหมคะ
อ่า
หรือแค่หนึ่งแผ่น หรือแค่
ใช้แผ่นเดียวค่ะใช้แผ่นเดียว
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะทีใช่ไหมคะที่ครูหมายถึงอ่ะ
มาแล้ว
ไม่ต้องนี่
แล้วแต่
โอเค
มัน
ตกแต่ง
โอ้วาลีเสร็จแล้วเยี่ยมมากค่ะใคร
เห็นไหม
ได้ก่อนทำไปเลย
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
แบบนี้เสร็จ
ใช้
ค่ะ
แล้วก็พับลงมาใช่ไหมคะ
แบบนี้ใช่ไหมคะครู
อ่ะขั้นตอนที่สามทำตามลูก ให้ดูตรงกลางอ่ะตรงกลางตรงนี้เลยหักลงมาค่ะลูกหักลงมา เมื่อกี้เป็นแบบนี้นะเมื่อกี้เป็นแบบนี้นะทุกคนอีกรอบ
หักลงมาแล้วค่ะ
ตรงกลาง หักลงมาค่ะ ปึ๊บรีดทีเนี้ยรีด เมื่อกี้เป็นแบบนี้นะเมื่อกี้เป็นแบบนี้ หักลงมาค่ะ หักลงมาแล้วรีดทีนี้รีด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 อ่ารีดเดี๋ยวครูจะรีดด้านล่างนะ
หนูรีแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
ทำอีกด้านหนึ่งไหมคะ
แล้วก็รีดอีกด้านหนึ่งค่ะอีกด้านหนึ่งเหมือน
เสร็จแล้วค่ะ
กันหักลงมาค่ะหักลงมา อ่าหักลงมา อ่าหักลงมาแล้วก็รีด รีดก่อนนะแป๊บนึง ได้ยังได้ยัง อ่ะ
อืม
ได้แบบนี้หรือยังคะ
อืม
ผมผิดผมก็เลยต้องเริ่มใหม่
เอ๊ะปินมุกปินมุกเดี๋ยวลูกเปลี่ยนปินมุกลูกทำไมไม่เหมือนคุณครูลูกทำใหม่สิลูกเมื่อกี้นะเอ้าอ๋อหนูทำขาดใช่ไหม
อืม อืม
หนูทำขาดแล้วลูกทำไมเป็นอย่างนั้นเอ่ย
ครูคะหนูได้มาถึงนี้แล้วค่ะ
มัน มันต้องเป็นแบบนี้นะโอ้โอเคโอเคปันปันทำไปเลยลูกอ่ะโอเคขั้นตอนที่
ไม่ต้องเช็ดด้วย
ได้แบบนี้แล้วนะทุกคน
เนี่ยมันไม่เช็ดแล้ว
ต่อไปค่ะขั้นตอนที่สี่
แค่นี้ไหมคะ
อ่า
ขั้นตอนที่สี่อ่ะดูขั้นตอนที่สี่นะ หักขึ้นมา
แต่ไม่ได้
อ่ะหยิบตรงนี้ค่ะหยิบตรงนี้ ขึ้นมา โค้งโค้งนิดนึงให้ตรงนี้เกิดสามเหลี่ยมนะคะหนูพยายามหักเรื่อยๆหักเอียงเอียงมาอย่างนี้ค่ะลูกให้ตรงนี้เกิดสามเหลี่ยมแล้วหนูก็รีดตรงนี้ค่ะ ให้ตรงนี้เกิดเป็นสามเหลี่ยมนะคะ รีดเลยค่ะ ชึบ
ครูยังไงอ่ะ
ให้ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมเอาใหม่นะ
อืม
ทำได้ไหม ทำได้ไหม
หนูไม่ได้เลย
อ่ะดึงขึ้น
แบบนี้เหรอคะ ง่ายมาก
ดึงขึ้น ตรงนี้อ่ะดึงขึ้นเฉยๆลูก มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม จับตรงขึ้น
อืม
ถ้าหนูจับขึ้นอย่างนี้มันจะไม่เป็นสามเหลี่ยม หนูต้องเอียงนิดนึงค่อยๆเอียงค่อยๆเอียงค่อยๆเอียง หนูเอียงเสร็จแล้วหนูมาดูตรงนี้ลูกอ่ามันได้สามเหลี่ยมแล้วหนูก็หยุดหนูเอียงไป
โอ้
หนูก็เอียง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 ไปเรื่อย แล้วพอได้สามตรงนี้หนูค่อยหยุด แล้วหนูก็รีด
ข้างนึงก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอีกด้านหนึ่งทำเหมือนกัน ดึงขึ้นไป
ครูหนูว่าหนูไม่ได้อะ
ครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
ได้ ดึงขึ้นไปอะค่ะครูขาดแล้ว ถ้าหนูดึงขึ้นเกิน
หนูเสร็จแล้ว
หนูให้หนูดูตรงนี้ลูก โอเคคุณที่เสร็จแล้วตกแต่ง
คุณครูคะหนูเสร็จหมดแล้ว
ถ้าหนูเสร็จหมดแล้วให้หนูตกแต่งรอเพื่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนยังพับไม่ได้บางคนยังพับไม่ได้เลยแป๊บหนึ่ง ถ้าหนูดึงขึ้นไปเกินไปนะลูก หนูจะไม่ได้สามเหลี่ยมตรงนี้ หนูพยายามหักหักหักไปเรื่อยๆ ทำให้มันเกิดเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมา แล้วหนูก็รีดซะ อ่ารีด ได้ยังขั้นตอนนี้ได้ยัง
หนูยังไม่ได้
เสร็จแล้วครับ
ขั้นตอนนี้ได้ยังคะ
แพ้ไหม
ได้แล้วค่ะ
ใครยังไม่ได้ขั้นตอนนี้ยกมือหน่อยลูก
หนูไม่ได้
ใครยังไม่ได้ขั้นตอนนี้ยกมือหน่อย นามิยังไม่ได้ อานามิถึงไหนแล้วลูก
หนูไม่ได้
นามิถึงไหนแล้วคะ
หนูถึงตรงที่ครูเมื่อกี้อ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม นามิถึงตรงนี้ใช่ไหมอานามิอ่าจับตรงลูก เอามือจับตรงนี้ขึ้นมา ตรงแบบนี้หนูจะไม่ได้สามเหลี่ยมตรงนี้เลย ดึงขึ้นมาก่อน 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 หนูต้องหัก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 ไปเรื่อยๆ จนกว่าหนูจะได้มุมเป็นสามเหลี่ยม ถ้าเกิดสามเหลี่ยมปุ๊บหนูหยุด แล้วก็รีดซะ
อยู่ข้างไหนล่ะ
ลองดูลูก หักไปเรื่อยๆหักไปเรื่อยๆ ให้เกิดมุมตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมได้ไหม
โอ้ย
ทำได้ไหม
แป๊บหนึ่งนะคะ
หน้าพี่เสือนี่ง่ายสุดแล้วนะลูก
หนูหนู
ถ้าจะบอกว่าจรวดง่ายกว่า คือจรวดมันก็ง่ายมากไงลูก มันง่ายเกินไปนะคะ มันไม่ท้าทาย เราทำเป็นแล้ว เราทำอย่างอื่นที่เราทำไม่เป็น
จรวดมันแป๊บเดียวก็เสร็จ
อ่า ได้ยัง ได้ยัง ได้สภาพนี้ยัง อ่า ได้แบบนี้ยัง สภาพ
ยังค่ะ
ได้หรือยังคะ
คุณครูคะกำลังตกแต่งอยู่
โอเคค่ะ
ผมพลิกด้านแล้วครับผมพลิกด้านแล้ว
ใครที่ไม่ทันย้อนดูเลยนะคะ เพราะว่าเอ่ออยู่หน้าจอมีอยู่วิธีการทำ หนูดูเลยขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สี่ ทำยังไงหนูดูเลยนะคะ หน้าจอมี
โอ้เหนื่อยละ
ลองดู
มันไม่เป็นให้เหรอลูก มันไม่เป็นให้เหรอ
ง่ายมาก
อ่ะ เป็น เป็นนะเป็นนะ
เดี๋ยวครูเป็นให้นะคะ
อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ ขั้นตอนที่ห้าใช่ไหม ขั้นตอนที่ห้า สามเหลี่ยมที่มันโผล่ออกมา เก็บมันซะ พับ ทุกคนพับเข้าไปแค่นี้เลย พับเข้าไป อ่ะ เดี๋ยวนะ
เสร็จตกแต่งเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ
เก็บเข้าทุกตรงหมดแล้วนะคะ
เก็บเข้ามาแบบนี้เรารีดซะลูก ขั้นตอนที่ห้า สามเหลี่ยมที่มันโผล่ออกมาตรงนี้ พับเก็บเข้าไป แบบนี้นะคะ พับเก็บเข้าไปแล้วรีดซะรีดปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ได้แบบนี้ยัง ได้ยัง
โอ้ค่ะได้แบบนี้
โอเคค่ะ
ได้แล้วครับ
ข้าวปั้น อ่ะ เยี่ยมมากค่ะ อ่ะ ปั้นเป็นแล้ว เป็นแล้ว
เหมือนครูสักนิดเลยอ่ะไปแล้ว
เหมือนไหม เหมือนไหม เหมือนยังคะ
ผมได้
โอเคงั้นหนูตกแต่งเลยนะคะ คนที่เสร็จแล้ว ต่อไปหัวค่ะหัว ปิ่นมุกตกแต่งอ่าอหนูเหลือปากเนาะหัวค่ะ ขั้นตอนที่หก ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมใครไม่ทันไหมลูก
เข้า ไป
มีใครไม่ทันไหมเอ่ย
ว่า ถ้า มากดดูตอนเช้ามันลิงก์เรียบร้อยละ
สามเหลี่ยมใช่ไหมคะ
เครื่องล็อกรถ
อ่ะโอเค สามเหลี่ยมด้านบนขั้นตอนที่หกหนูเก็บค่ะลูกเก็บหัวเขาค่ะ พับลงมาแบบนี้ พับลงมาเลย แล้วรีดค่ะ รีดอ่ะเอาใหม่นะ คนที่ไม่ทัน พับหัวเขาเก็บลงมาเลยนะคะ ตรงๆแบบนี้เลย โอเคยัง อ่ะได้ยังคะ พับเก็บลงมาแบบนี้เฉยๆ เมื่อกี้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม พับลงมาแบบนี้เฉยๆค่ะ ได้ยัง ได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะทีนี้อ่ะพลิกค่ะพลิกพลิกพลิก
แบบนี้ใช่ไหมคะ นี้
มาพลิกกลับมาด้านนี้ทำปากของพี่เสือเร็ว หยิบอ่ามันจะมีสองแผ่นข้างหลังนะคะ หยิบแผ่นข้างหน้าขึ้นมาก่อน พับขึ้นให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะพับขึ้น รีด ทีนี้ด้านหลังที่เหลืออยู่ ด้านหลังที่เหลืออยู่ ก็พับขึ้นมาเช่นเดียวกัน ด้านหลังก็พับขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมเช่นเดียวกัน แล้วก็รีดนะคะ กลับมาที่ด้านหน้านะ พับจมูกพี่เสือทีนี้หักลงมานิดนึงโอเคค่ะ พับจมูกพี่เสือค่ะ พับจมูกพี่เสือหักลงมานิดนึง อ่ะเป็นจมูกแล้ว เสร็จ ทีนี้ให้ทุกคนตกแต่งค่ะลูก อ่ะเสร็จแล้วหน้าพี่เสือ ถ้าเราตกแต่งเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับแต่แต่แต่
โอ้น่ารักไหม
โอเค
คะ โอ
น่ารักค่ะ
้
อ่ะคุณครูจะทำการ
มาเสร็จแล้ว
capture ในอีกสองนาทีข้างหน้านะคะ ใครที่ยังตกแต่งไม่เสร็จอ่าตกแต่งนะคะ โอเค วาลีปันปันเสร็จแล้ว ให้เวลาตกแต่ง
แต่กระดาษหนูบางมากเลยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ คุณครูก็บางเหมือนกัน ให้เวลาตกแต่งสองนาทีนะคะ แป๊บเดียว ทำอะไรบ้าง ใส่ตาพี่เสือเข้าไป ระบายจมูก ใส่ปากอันสวยงาม ใส่หูเข้าไป ใส่อะไรนะคะเนี่ย ลายเสือเข้าไป เสร็จเลย คุณครูจะ capture ในอีกหนึ่งนาทีข้างหน้านะคะ โอเค
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ
อ่าเร็วๆหน่อยลูก เร่งมือหน่อยค่ะ เร่งมือ เร่งมือหน่อยลูก อีกหนึ่งนาทีนะคะ จะ capture ผลงานนะคะ เวลาจะหมดก่อนไงลูก อ่า ตกแต่งค่ะ ถ้าตกแต่งไม่ทันก็เอาแค่ตาแค่ปาก ก็พอแล้ว ตากับปากเนาะ
แมวเหรอ
นี่นะคะ เราจะ capture กันแล้วนะ ระบายเลย คุณครูใช้สีเดียวนะคะคุณครูไม่ได้ใช้เยอะก็น่ารักอยู่นะ
ตัวอะไรนี่แมว
ค่ะ
มีแค่นี้อ่ะไม่ทัน
ทันไหมลูก
โอ้ได้แค่นี้ก็
อ่าโอเค ได้ได้ค่ะ มาคุณครูจะ capture แล้ว ได้ยังคะ เหลือใครเอ่ย เหลือใครเอ่ย
ผมผมว่าได้เสือขาวที่มันแบบหายากมากๆผมเลือกเสือขาวที่หายากมากๆ
โอเคครับ มา ทุกคน ดูผลงานตัวเองขึ้นมานะคะเรามา capture กันดีกว่า
แล้วคุณผมยังไม่เสร็จด้วยซ้ำอ่ะ คุณครูครับเดี๋ยวผมค่อยระบาย
อ่ะได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเวลา
เดี๋ยวผมระบายนิดนึงก่อนนะครับ
เวลาจะหมดแล้วมา ทุกคนพร้อม
อีกแค่นิดเดียว
มาค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่า โอเค ชูขึ้นมาลูก ชูขึ้นมา อู้ได้สองตัวเลยทีมได้สองตัวเลยนะคะ อ่าทุกคนค่ะ ยังยังไม่ตกแต่งไม่เป็นไรลูก เอาขึ้นมาก่อน เอาขึ้นมาก่อนนะคะ ให้รู้ว่าหนูทำงานแล้วนะคะ โชว์เลย โชว์เลยทำได้แค่ไหน เอาแค่นั้นขึ้นมาก่อนลูก อ่า เอาขึ้นมาก่อนนะคะ
นี่โชว์ผิดด้าน
อ่าโอเคหนึ่งสองสามทุกคนตุ้มตามเอามาโชว์ก่อนลูกยังไม่เสร็จไม่เป็นไร โชว์ให้คุณครูเห็นว่าทำงานอยู่นะคะ มาหนึ่ง สองสามอ่า capture เยี่ยม capture โอเค เรียบร้อยนะคะ เยี่ยมมากทุกคนทำได้นะคะอ่ะ